มันก็จะกลายเป็นผู้มีสมาธิเข้าใจ ทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะมี มันจะมีพลัง มันจะมีแบบว่า มีมีความสุขมีปัญญาและมี มีความคิดถึงมีความรัก มันจะทำอะไรที่ถูก แล้วบุญก็จะเข้ามา บุญเข้ามาเรื่อยๆอันนี้มันก็เป็นสิริมงคล มันก็จะไล่ผีไล่ตาย นี่จะเป็นยังไง
เวลาจะเป็นที่
ก็อย่าไปสนใจมันดีที่สุดแล้วมันจะเจ็บมากใช่ไหมเราก็เลี่ยงแล้วก็ทำนะจะเดี๋ยวใครจะชวนเราไปไหนก็ไปแต่ว่า เข้าใจป่ะ ไม่ใช่ไปแล้วไปเลยพูดไปนี่ เขาเรียกว่านั่งสมาธิคือการบังคับจิตเข้าใจยัง เดี๋ยวมันจะทำให้เราเนี่ยเริ่มเข้มแข็งแล้วมันจะเป็นหนึ่งเดียวเข้าใจป่ะ แต่เจ็บมันเจ็บกันทุกคนแหละ มันไม่มีใครไม่เจ็บหรอกแต่พอนั่งไปเรื่อยๆมันก็จะมีความอดทนนะ เข้าใจป่ะมันก็จะคลายแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลายออกมันจะมีพลังมาแล้วมันก็มีประโยชน์ต่ออดทนเข้าใจป่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราทำไปแล้ว เดี๋ยว ขาเดินจงกรม แล้วก็จะเดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมง เข้าใจยัง แล้วแต่เราจะวางก็ได้เพราะเราเราชำนาญแล้วเราก็ต้องจับเราก็พัฒนาไปจับ พอจับเราจะรู้อาการนะ จับแล้วเราจะรู้อาการตัวว่าถ้าเรานั่งเนี่ย เราไม่เคยนั่ง ทำก็ไม่มี มันสงบก็ไม่สงบ ใช่ไหมมันก็ต้องมองว่าก็สิ่งที่เรา จะมีอาการที่บอกว่าตัวเรา เนี่ยเขายังไง ที่จะต้อง เรื่องมาอีกเนี่ยที่เจอ เขาลืมให้ค้างไว้ เพื่อให้เขาเตือนว่าเราไม่มีทางรู้อะไรอย่าง จะได้เตือนเราให้ให้เขามาพบต้องเรา ก็ทำไปเรื่อยๆแล้ววิญญาณเขาก็จะได้บุญ วิญญาณเนี่ย ที่มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราจะได้บุญมหาศาลไม่ตกนรก ใจไหม นี่แหละวิธีทำได้แล้วมันจะเป็นพลัง มากมายมหาศาลเลย อ่าเรียบร้อยก็ได้
อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ปราศจากเวร อาภายาปัจโชโหมิ จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน อานิโกโหมิ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด มามามาตาปิตุ ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า อาจาริยาจยาติมิตาจา ครูอาจารย์และญาติมิตร สัพพมจาริโนจา และผู้ประพฤติธรรมทั้งปวง อาเวลาโหนตุ จงเป็นผู้ปราศจากเวร อาภายาปัชชาโหนตุ จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน อานิคาโหนตุ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ท่านจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิมาสมิงอาราเมสเวโลหิโน ขอให้ท่านผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ อาเวราหุนตุ จงปราศจากเวร อาภายาปัชชาหุนตุ จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน อานิคาหุนตุ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ท่านจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิ ญ อิมาสมิงอาราเมสัพเพภิกขุ ขอให้พระภิกษุทุกรูปที่อยู่ในอารามแห่งนี้ สามเณราจา และสามเณร อุปาสกาอุปาสิกาโยจา ทั้งอุบาสกและอุบาสิกา อาเวราโหนตุ จงปราศจากเวร อาพายาปัจจาโหนตุ จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน อานีฆาโหนตุ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ท่านจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ธัมมากังจตุปัจจายทายกา ขอให้ท่านทานาบดี ผู้ให้ปัจจัยสี่แก่พวกข้าพเจ้า อาเวราหุนตุ จงปราศจากเวร อาพายาปัจจาหุนตุ จงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน อานิคาหุนตุ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ท่านจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ธัมมากังอารักขาเทวดา ขอให้เหล่าเทวดาผู้อารักขาข้าพเจ้า อิมาสมิงวิหาเร เทวดาผู้รักษาในวิหารแห่งนี้ อิมาสมิงอาวาเส เทวดาผู้รักษาในอาวาสแห่งนี้ อิมาสมิงอาราเม เทวดาผู้รักษาในอารามแห่งนี้ อารักขาเทวตา ขอเทวดาผู้รักษาสถานที่เหล่านี้ อาเวราหุนตุ จงปราศจาก อัปยาปัชชาหุนตุจงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน อานิคาหุนตุ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ท่านจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปานา ขอสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวง สัพเพภูตา ขอภูตทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปุคลา ขอบุคคลทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนา ขอสัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง สัพพาอิทิโย ขอสตรีทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปุริสา ขอบุรุษทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอริยา ขอพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอนาริยา ขอผู้ยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สัพเพเทวา ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวง สัพเพมนุสสา ขอมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพวินิปาติกา ขอสัตว์นรกเปรตอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง อาเวลาโหนตุ อย่าได้มี อาพยาปัชชาโหนตุ อย่าได้ เบียนอานิคาโหนตุ จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ท่านจงมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อุทามุจันตุขอสัตว์ทั้งหลายจงปราศจากความทุกข์ ยาถาลัทธสัมปติโตมาวิคันชันตุจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้มาแล้วกามาสกา ข ขอให้สัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีกรรมเป็นของของตน อุราทิมายาทิชายา ในทิศบุรพาทิศตะวันออกปาชิมายาทิชายา ในทิศปัจฉิมทิศตะวันตกอุตรายาทิชายา ในทิศอุดรทิศเหนือ ทากินายา ทิชายา ในทิศทักษิณทิศใต้ปุราทิมายา อนุทิชายา ในทิศอาคาเน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปาชิมายา อนุทิชายา ในทิศพายัพทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อุตรายา อนุทิชายา ในทิศอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทากินายา อนุทิชายา ในทิศหราดีทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพทิมายา ทิชายา ในทิศเบื้องล่าง อุปาลิมายาทิชายา ในทิศเบื้องบน สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปานาขอสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวง สัพเพภูตาขอผู้ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปุคลา ขอบุคคลทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนา ขอสัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง สัพพาอิทิโย ขอสตรีทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปุริสาขอบุรุษทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอริยาขอพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอนาริยา ขอผู้ยังไม่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สัพเพเทวา ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวง สัพเพมนุสสา ขอมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพวินิปาติกา ขอสัตว์นรกเปรตอสุรกาย ทั้งหลายทั้งปวง อาเวลาโหนตุ อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพายาปัชชาโหนตุอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขรักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ทุกขามุชันตุขอสัตว์ทั้งหลายจงปราศจากความทุกข์ยะถาลังสัมปติโตมาวิคันชันตุจงอย่าได้พลัดพรากจากสมบัติที่ได้มาแล้วกามาสกา ขอให้สัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีกรรมเป็นของของตนผู้ทางยาวาภวะคาจา ขอสัตว์ทั้งหลายที่อยู่สูงขึ้นไปจนถึงภวะ ภพอาโทยาวา วิชิโต และสัตว์ทั้งหลายที่อยู่เบื้องล่างไปจนถึงอเวจีมหานรก
สามันตา
จักวาเลสุ
สัตว์ทั้งหลาย
ในจักรวาลโดยรอบเยสัตตาปฐวีจารา ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดิน อาพายาปาชานิเวราจา ขอจงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน นิรูราจนุปัฏฐาวา ปราศจากทุกข์แต่อุปัฏฐาวันตรายอุทางยาวาภวะคาจา ขอสัตว์ทั้งหลายที่อยู่สูงขึ้นไปจนถึงภวะภพ อาโทยาวา วิจิโต และสัตว์ทั้งหลายที่อยู่เบื้องล่างไปจนถึงอเวจีมหานรกสามันตาจักวาเลสุ
สัตว์ทั้งหลายในจักรวาลโดย
รอบเยสัตตามุทเกจาราขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำอาพายาปัชชานิเวราจา ขอจงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน นิทุกขาจนุปัฏฐาวา ปราศจากทุกข์ ปราศจากอุปัทวานตรายผู้ทางยาวาภวะคาจา ขอสัตว์ทั้งหลายที่อยู่สูงขึ้นไปจนถึงภวะคภพ อาโทยาวา วิคิโต และสัตว์ทั้งหลายที่อยู่เบื้องล่างไปจนถึงอเวจีมหานรกสามันตาจักวาเลสุ ขอสัตว์ทั้งหลายในจักรวาลโดยรอบเยสัตตาอากาเสจารา ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในอากาศ อาพายาปัชชานิเวราจา ขอจงปราศจากการพยาบาทเบียดเบียนนิทุขาจนุปัทถาวา